ครับผม ตอนนี้เฮาอยู่ในสวนพุทรานะครับ อยู่อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้เฮามารับชมสวนพร้อมกับคำอธิบายหรือแรงบันดาลใจในการปลูกพุทรานะครับ หรือการทำสวนของพี่เพิ่นเนาะว่ามีบันดาลใจมาจากไส เฮ็ดจั่งใด ประวัติความเป็นมาจั่งใด คือได้มาเฮ็ดสวนใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ครับ เริ่มที่เนาะครับ หม่องนี้มันเป็นสวนบักนาวเก่า
ครับผม
แล้วก็ที่เขาปลูกบักนาวมาก่อน
บักนาวก็ปลูกมาแล้ว
ครับ บักนาวนี่ปลูกมาแล้ว ปลูกแรกๆ เลยครับ ประมาณสักเกือบๆ 10 ปีแล้ว ที่ปลูกในวงบ่อเนี่ยก็คือ เป็นวงบ่อบักนาวเก่าเด้
บักนาวเก่า
แม่นครับ เป็นวงบ่อบักนาวเก่า แล้วทีนี้เฮาก็เลยขยายจากอีกแปลงหนึ่งมาลงแปลงนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ยเป็นสายพันธุ์หยกขาวครับ สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องหนึ่งนะครับ ติดหน่วยง่ายดกนะครับ สอง รสชาติดีนะครับ สามเนี่ยหากินนำท้องตลาดเนี่ยหายากครับ นะครับ คันเป็นในประเทศไทยตอนนี้ก็น่าจะมีแค่สวนผมสวนเดียวนะ ที่มีผลผลิตของพุทราหยกขาว
น่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยเนาะครับ
ครับ แล้วก็ที่นี่ย้อนความไปก่อนเนาะ ปลูกบักนาวแล้วที่นี่ผมมีความคิดว่าบักนาวเนี่ย หนึ่งนะ ราคามันบ่ค่อยได้ปานใดนะครับ ต่อการดูแลการปลูก เอาบักนาวนี่แพงแค่ช่วงเดือนมีนาแล้วก็เมษา ที่นี่ผมก็เลยมีความคิดว่าสิปรับเปลี่ยนวิธีการเอาไม้ผลเนี่ยมาลงแทน ที่นี่ก็เลยขยายจากพุทราเนี่ยจากอีกแปลงหนึ่งเนี่ยมาอยู่นี่นะครับ อีกแปลงหนึ่งก็เลยได้เอาบักทันตัวนี้ล่ะเอามาปลูก ที่นี่ก็เลยปลูกไปแล้วเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับเฮา เพราะว่ามันขายได้ราคาดีนะครับ กิโลกรัม ตอนนี้ที่ขายคือกิโลกรัมละ 200 บาท
กิโลกรัมละ 200 บาท
แม่นครับ ครับ ซึ่งผมก็มองว่าเป็นราคาที่แบบ ราคาที่โอเค ราคาดีสำหรับเกษตรกรนะ
แม่นครับ
เพราะว่ามันหนึ่งได้ราคา สอง มันทันได้มีคู่แข่ง
คู่แข่งยังไม่มี
คู่แข่งยังไม่มี มันเป็นช่องทางที่ยังสดใสอยู่นะครับ ก็เลยมองว่า เออ มันเหมาะกับเฮามากกว่าสิไปปลูกบักนาว เฮาก็เลยเห็นช่องนี้ก็เลยปลูกดูแลพันธุ์หยกขาวนี่มานะครับ ปีนี้ก็ให้ผลผลิตปีแรกนะครับ ซึ่งเฮาเห็นเนี่ยหน่วยที่มันแบบ มันหลายครับ มันหลายมากๆ นะครับ ซึ่งตะกี้เนี่ย เฮาก็บ่ได้คิดนะว่า เออ มันสิมาถึงจุดนี้ได้ว่า เออ มันติดหน่วยหลายปานนี้ ดกปานนี้นะครับ ซึ่งเขาก็สามารถที่แบบว่าเฮ็ดคล้ายๆเป็นลักษณะของท่องเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือเปิดในลักษณะของช่องที่ท่องเที่ยวเนาะ ให้คนเนี่ยสามารถเข้ามาเก็บผลผลิตที่สวนได้ มาถ่ายรูปได้ มาเซลฟี่ได้
ครับผม
เปิดให้คนเข้ามาเลย แล้วก็ให้เขาถือกระตะกร้า
ตะกร้ามา โดยเฮาบ่ต้องใส่ถุง
แม่นครับ สิเอาถุงให้เลย
ครับผม
เจ้าย่างสามารถย่างไปเก็บได้เลย แล้วก็เอามาชั่งกิโลนำข่อย
ได้แบบนี้ก็คือแบบให้ลูกค้าบริการตัวเองด้วยความประทับใจ
ครับ ให้เขาชิมเลย เขาอยากกิน กินโลด ผู้หนึ่งเนี่ยกินเต็มที่ได้ก็บ่เกิน 5-6 หน่วยหรอกครับ
อิ่ม เพราะว่า
อิ่ม
ผลของเขาเนี่ยครับ มันสิกรอบครับพี่น้อง มันสิกรอบแล้วมันนุ่ม
มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นการทำตลาดอีกรูปแบบหนึ่งนะ เป็น marketing อีกรูปแบบหนึ่งให้คนเนี่ย walk in เข้ามาหาเราเนาะ เป็นการทำเกษตรเชิงท่องเที่ยวไปในตัวนะครับ คันเฮาเฮ็ดเกษตรแบบเก่า เฮาก็สิได้คือเก่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเกษตรเชิงท่องเที่ยวในลักษณะดึงคนเข้ามาสวนเนี่ย ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้นะครับ อย่างโซนอีสานเนี่ย เราจะไปเที่ยวสวนผลไม้สักสวนหนึ่ง เราคิดถึงสวนไหน
ราชบุรี จันทบุรี ใช่ไหม อย่างตัวอย่างบ้านร้อยเอ็ดเฮานี่มันหายากเนาะครับ
หายากใช่ไหม
หายาก
เราจินตนาการนะ เราจะไปเที่ยวสวนผลไม้เนี่ยนู่นต้องโซนทางจันทบุรีนะ ถ้าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นสวนส้ม สวนทางฝาง ทางเชียงราย มันจะเป็นแบบนั้นนะ มันจะหาสวนที่จะมาดูงานหรือว่ามาเที่ยว แล้วก็มาได้ศึกษาจริงๆอ่ะยากใช่ไหม ก็เลยเป็นมองว่าไอ้ทำเกษตรเชิงท่องเที่ยวเนี่ยสำหรับโซนอีสานเนี่ยมันก็ยังน่าทำอยู่
ครับผม
เลยมองว่าอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางที่เราสามารถจะต่อยอดทางธุรกิจเรื่องของการทำเกษตรได้ ไม่ใช่ว่าเอาผลผลิตไปขายวางขายที่ตลาดอย่างเดียว
ช่องทางการจำหน่ายของเราก็มี ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube เนาะ
ใช่ครับ
เราก็สามารถจำหน่ายได้ แรงบันดาลใจครับ ขอแรงบันดาลใจจากเพื่อนให้เพื่อนเกษตร พี่น้องชาวเกษตรของเรา
ก็คือสำหรับคนที่อยากทำเกษตรใหม่ๆเนาะผมอยากแนะนำเรื่องของโน้ตฮาวมากกว่า
โน้ตฮาว
โน้ตฮาวคือความรู้นะครับ ก็คือคนที่ทำเกษตรเนี่ย ถ้าไม่มีโน้ตฮาวแล้วเนี่ย ไม่มีความรู้แล้วเนี่ย มันจะไปต่อยาก ถ้าปลูกไว้กินเองเนี่ย ก็คงไม่ใช่เรื่องที่อะไรมากมาย แต่ถ้าปลูกเพื่อขายเพื่อเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงคนอื่นๆที่เราต้องพ่วงมาด้วยเนาะ เรื่องโน้ตฮาวเป็นเรื่องที่สำคัญครับ คุณต้องเป็นได้ทุกอย่าง คุณต้องเป็นหมอก็ได้ เป็นพยาบาล เป็นคนงาน เป็นอื่นๆนะครับ อย่างใบมันเกิดปัญหาอะไร เราต้องสามารถวินิจฉัยได้นะครับ เราต้องรู้ได้ว่า อ๋อ มันใบนี้เป็นโรคอันนี้ ใบนี้มันขาดธาตุอันนี้ ผลลักษณะแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของโน้ตฮาวมันก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญ ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าใครอยากทำเกษตรใหม่ๆ เพื่อเชิงพาณิชย์นะครับ ก็ต้องเอาโน้ตฮาวนำ แล้วก็ต้องเอาผลผลิต นำตลาดเสมอ ต้องเอาตลาดนำผลผลิตเสมอนะครับ คือตลาดต้องนำผลผลิตเสมอ ไม่ใช่ว่าเราจะไปปลูกอันที่เขาทำกันเยอะๆ แล้วก็ไปกระจุกอยู่คอขวด แล้วเราต้องเอาตลาดนำผลผลิตเสมอ ไม่ใช่ว่าผลผลิตออกมาเยอะๆ แล้วก็มันขายไม่ได้ราคา มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราสู้เราทำน้อยๆ แต่เราได้จำนวนมากดีกว่า ได้ตังค์มากดีกว่า
ทำน้อยแต่คุณภาพเยอะ
นะครับ ตลาดนะครับ ต้องนำผลผลิตเสมอดูการเก็บเกี่ยวหน่อยเนาะ เราต้องลักษณะของการเก็บเกี่ยวเนี่ย เราต้องมาดูเรื่องของหนึ่งนะครับ สีผิวนะครับ เขาจะต้องเริ่มออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับ จากเขียวๆแบบนี้ใช่ไหม จะต้องมาเหลืองๆแบบนี้
ถึงจะเก็บได้
ผิวก็จะเริ่มตึงนะครับ แล้วก็ตรงขั้วตรงเนี้ยนะครับ มันจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้น มันจะไม่เป็นขยุมขยุมนะตรงขั้วตรงนี้นะครับ มาดูเลยนะครับ นี่ตรงขั้วตรงนี้นะครับ มันจะขยาย ผิวก็จะไม่เขียวแบบนี้นะครับ
เขาจะมีความเนียนในตัวของเขา
ใสเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเก็บเกี่ยวเนี่ย เวลาเราถ้าเราเก็บขายส่งออนไลน์หรือว่าอะไรพวกนี้ก็จะต้องเก็บเปอร์เซ็นต์ที่ drop ลงมา จะเก็บเปอร์เซ็นต์ที่แบบแก่จัดเต็มที่ไม่ได้ เพราะมันจะมีเรื่องของการขนส่งระยะของการขนส่งเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะก็ต้องเก็บเปอร์เซ็นต์ที่ drop ลงมาอีกนิดนึง เพื่อให้ไปถึงไม้เพื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือมีการสุกเร็วนะครับ พอสุกเร็วนั่นหมายถึงว่าเราต้องเก็บสดแล้วก็ขายสด เราจะไม่ได้แบบเหมือนเราไม่ได้เก็บมะม่วงเนาะถ้าเก็บมะม่วงแล้วจะเก็บดิบเพื่อไป
ไปบ่ม
ไปบ่มไปสุกข้างหน้า อันเนี้ยมันเป็นโจทย์ว่าคุณต้องเก็บสดแล้วขายสด
พร้อมทาน
พร้อมทาน
เก็บแล้วต้องจำหน่ายต้องจ่ายออกให้หมด
ต้องให้เร็วให้ไวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะมีผลอย่างมาก
โอเคครับ วันนี้ก็เป็นความรู้ที่ดีนะครับสำหรับเจ้าของสวนนะครับ ก็ได้รับความรู้เป็นอย่างมากนะครับสำหรับการทำการเกษตรนะครับ ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ศึกษาตามช่องทาง YouTube หรือเข้ามาศึกษาดูงานที่สวน
ได้ครับ
สวนกัญญพัฒน์บ้านสวนกัญญพัฒน์ได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ตำแหน่ง GPS มี
มีครับ
ครบ แค่ search คำว่าบ้านสวนกัญญพัฒน์ขึ้นมาพร้อมเบอร์ติดต่อพร้อมแผนที่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของสวน แล้วก็บ้านสวนกัญญพัฒน์แล้วก็อมรินทร์ศูนย์นำเที่ยวแล้วก็บ่าวพงษ์เพื่อเกษตรด้วยนะครับ ที่มาพามาชมสวนสวยๆนะครับ เป็นความรู้ประดับเกียรติของเรานี่แหละประดับสมองของเราให้มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อที่จะไปทำเกษตรต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม